Start your engine! タイヤ交換。
Figuarts TV สวัสดีครับนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Figuarts TV นะครับ นะครับก็พบกันอีกแล้วนะฮะ <laughs> ก็ อากาศดีๆนะฮะก็มารีวิวกันดีกว่านะครับ สัปดาห์นี้นะฮะโอเคครับ SSF ที่เราจะนำมารีวิวกันในวันนี้จะเป็น SSF ตัวไหนจากซีรีส์ไหน เราไปติดตามจากตัวอย่างกันก่อนครับ ครับผมนี่ก็คือช่วงตัวอย่างนะครับนี่นะครับก็ต้องบอกก่อนวันนี้เราจะรีวิว2ตัวนะครับ เราจะรีวิวคู่นะครับ ก็คือ ตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็น SSF Kamen Rider Wizard Water Dragon Style นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ SSF Kamen Rider Wizard Herricane Dragon Style นะครับเรามาดูในส่วนของกล่องของ Water Dragon กันก่อนนะครับ นี่นะฮะนี่ก็คือกล่องนะครับอ๋อลืมบอกไปนะครับว่า SSF ตัวนี้นะครับเป็นประเภทตัว Tamashii Web Shop หรือตัว Limited นั่นเองนะครับ ทั้งคู่เลยนะฮะ ทีนี้เรามาดูกล่องด้านในครับ นี่นะครับ และนี่ก็คือกล่องด้านในของ Water Dragon Style นะครับ ผมขอเรียกสั้นๆแล้วกันเนาะก็นี่คือด้านหน้านะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นด้านล่างด้าน <laughs> อันนี้ก็เป็นด้านข้างนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ นี่นะฮะลวดลายก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เรามาดูถาดขั้นด้านในกันเลยดีกว่าครับ นี่นะฮะก็ถาดมีชั้นเดียวนะครับ เป็นตัว fig แล้วก็อุปกรณ์เสริมนะครับ part เสริมต่างๆนะก็จะแถมมาให้ในกล่องเลยนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็คือส่วนของ Water Dragon นะครับ ต่อไปเราไปดู Herricane Dragon กันครับ นี่นะฮะก็แกะกล่องน้ำตาลก่อนครับ จึงโอเคนะครับ และนี่คือกล่องของ SSF Kamen Rider Wizard Herricane Dragon Style นะครับ อันนี้ก็คือด้านหน้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านข้างนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ โอเคนะครับ โอเค ต่อไปเรามาดูในส่วนภายในของกล่องกันดีกว่าครับ นี่นะฮะ ก็มีถาดทั้งหมด 2 ชั้นนะครับ ชั้นแรกก็จะเป็นตัว fig นะครับ แล้วก็ part เสริมต่างๆนะครับ แล้วก็ชั้นที่2นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ ปีกนะครับ ซึ่งมีขนาดใหญ่พอสมควรเลยนะครับ โอเคนะครับ โอเคครับ SSF ทั้ง 2 ตัวจะมีอะไรน่าสนใจเราไปติดตามจากช่วงรีวิวได้เลยครับ โอเคครับ และนี่ก็คือช่วงรีวิวนะครับเรามาดูฉากเฮนชินกันนะครับ นี่นะฮะ ก็จะ อันนี้เป็น SHF Kamen Rider Wizard Water Dragon Style นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นฟอร์มของ Kamen Rider Wizard นะครับ ตัวงานนะครับวางขายเมื่อเดือนกรกฎาคมปี 2013 นะครับ เป็นตัวทามาชิเว็บช็อปประจำเดือนนั้นนะครับ ก็ถือว่าและนี่ก็คือเนื้องานโดยรวมนะครับซูมเข้ามาก็จะ มีลักษณะเป็นแบบนี้นะฮะนี่นะฮะก็สวยงามนะครับ หล่อมากเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็เข็มขัดนะครับ ก็ทำออกมารายละเอียดได้สุดยอดเหมือนกันนะครับ วันนี้ก็นะแอดมินอยากไปทะเลเราไปทะเลกันดีกว่านะครับ เรามารีวิวกันที่ทะเลเลยนะครับ ในส่วนต่อมานะครับ ส่วนนี้ขออนุญาตไปเร็วนิดนึงแล้วกันนะครับ ก็จุดขยับก็จะเหมือนกับ Wizard Flame Dragon ที่เราได้รีวิวกันไปเมื่อก่อนนี้นะฮะก็จะมีจุดขยับที่แขนที่ขานะครับ แล้วก็ลำตัวก็สามารถก้มได้นะครับ หัวขยับได้รอบทิศนะฮะและผ้าคลุมก็เป็นวัสดุเหมือนเดิมนะครับ เป็นยางอ่อนๆนะครับทำให้ขยับได้ไม่ติดขัดนะครับ โอเคครับ ส่วนต่อมาเรามาดูของแถมกันเลยนะครับ ของที่แถมมานะ ก็จะมีมือทั้งหมดนะครับ เท่าไหร่วะ1 2 1 2 3 4 5 5 คู่นะฮะ5คู่ก็เยอะเหมือนกันนะครับ ชิ้นต่อมาก็คืออาวุธประจำตัวของ Wizard นะครับ ก็คือ Wizard Sword Gun ในโหมดดาบนะครับ Sword Mode นะครับ นะครับ ก็แน่นอนว่าเราสามารถนำไป ให้ SHF Water Dragon ของเราเนี่ย ถือได้ด้วยนะฮะ ก็คงไม่ต้องอธิบายอะไรมากนะฮะ ส่วนชิ้นต่อมาก็คือ Wizard Sword Gun นะครับ Gun Mode เป็นอาวุธปืนนะครับ ก็มันใช้เล่นด้วยกันได้อยู่แล้วล่ะ โอเคนะครับ ก็จะขอข้ามไปนะครับ ส่วนชิ้นต่อมานะครับ ก็จะเป็น part เข็มขัดนะครับ ซึ่งหัวเข็มขัด ด้านนิ้วของเข็มขัดนะครับ ก็จะไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ชิ้นนี้นะครับก็คือหางมังกรนะครับ ซึ่งเป็นพลังของร่าง Water Dragon Style นี้นะครับ และนี่คือรายละเอียดของหางมังกรนะครับ ก็จะมีจุดขยับด้วยนะครับ ซึ่งถือว่าสุดยอดมากๆเลยนะฮะ นี่นะฮะก็ขยับได้ตามนี้เลยนะฮะนี่ตรงปลายก็สามารถขยับได้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งวิธีการติดตั้งนะครับ เราต้อง หันหลังฟิกก่อนนะครับ เราก็จะเห็นรอยต่อตรงนี้เนาะแล้วก็ดึงชิ้นส่วนออกมาเลยนะครับ แล้วก็นำหางมังกรนะครับ ใส่จึกเข้าไปเลยแบบนี้นะฮะ ใส่ให้แน่นๆหน่อยครับ มันจะได้ไม่หลุดนะฮะนี่นะฮะก็ จะมีหางเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนต่อมาเรามาดู Herricane Dragon กันบ้างนะครับ นี่ก็คือฉากเฮนชินนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นสินค้าทามาชิเว็บช็อปนะครับจำหน่ายเมื่อเดือนสิงหาคมปี 2013 นะครับร่างนี้ก็เป็นฟอร์มอีกฟอร์มหนึ่งของ Wizard เช่นเดียวกันนะครับนี่ก็คือเนื้องานนะครับ นี่ซูมเข้ามาอีกนิดนึงครับโอ้สวยมากเลยนะครับ สีเขียวมรกตนะฮะสวยมากเลยนะฮะเข็มขัดก็ลงรายละเอียดมาได้ดีเช่นเดิมนะครับ ต่อมาในเรื่องของจุดขยับนะครับ เราจะไม่พิกัดมาอะไรมากนะครับ ก็มีเหมือนกับ Water Dragon หรือ Flame Dragon ที่เรารีวิวกันไปนั่นแหละครับ โอเคนะครับ นี่ก็จะขยับได้ตามที่เห็นนะครับ โอเค ส่วนต่อมาเราจะไปดูของแถมกันเลยนะครับ ของที่แถมมานะครับ อันนี้ค่อนข้างเยอะหน่อย ก็มีมือทั้งหมดนะครับ 5 คู่ด้วยกันนะครับ ชิ้นต่อมาก็คือ Wizard Sword Gun นะครับ Sword Mode ซึ่งก็แถมมาตามปกตินะครับ ซึ่งใครเล่น Wizard จะรู้นะว่าไออาวุธพวกนี้แม่งจะเยอะมากเป็นพิเศษเลย ชิ้นต่อมาก็คือ Wizard Sword Gun Gun Mode นะครับ อาวุธปืนนั่นเองนะครับ ต่อมาก็เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นเข็มขัดหัวเข็มขัดที่หันไปอีกด้านหนึ่งนะฮะ ต่อมานะครับต้องหลบก่อน เย้ย <laughs> อันนี้เป็นชิ้นส่วนไฮไลท์ของประจำฟอร์มนี้นะครับ ซึ่งนั่นก็คือ ปีกนะครับ ปีกมังกร ซึ่งเอาไว้ใส่เวลาใช้ท่าไม้ตายนะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าทั้ง4ร่างที่ผ่านมาเนี่ยมันก็จะมีพลังที่ไม่เหมือนกันนะครับ วิธีการติดตั้งปีกนะ เราต้องถอดชิ้นส่วนด้านหลังออกก่อนนะครับ ตรงเกาะด้านหลังนะฮะ แล้วก็เอาเกาะอีกด้านหนึ่งนะครับ ที่มีรูเสียบเนี่ยใส่เข้าไปเลยนะครับ จากนั้นก็ เอา ปีกนะครับ ใส่ชึบเข้าไปแบบนี้ฮะตามรอยต่อของมันนะครับ ก็จะทำให้ ติดอยู่กับแผ่นหลังได้เลยนะครับ อีกด้านหนึ่งก็ใส่เหมือนกันนะครับ นี่ก็จะได้แล้วนะครับ ในส่วนของปีกมังกรนะครับ ใหญ่มากนะครับ ยอมรับว่าใหญ่มากจริงๆนะครับ ก็ผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ SHF Kamen Rider Wizard Water Dragon Style และ SHF Kamen Rider Wizard Herricane Dragon Style นั่นเองนะครับ ซึ่งก็เป็นตัวทามาชินะฮะ ในโซนดราก้อนเนี่ยมันจะมี4ร่างนะครับ ก็ ร่างอื่นนอกจากสีแดงก็เป็นตัว limited ทั้งหมดเลยนะครับ แหมเข้าใจขายจริงๆนะฮะ ก็ถือว่าเนื้องานนะครับ สวยงามนะครับ แม้จะเป็น body เก่าแต่เนื้องานก็สวยงามแล้วนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ในรูปแบบของงานใหม่นะครับ ซึ่ง เวลาเราใส่หางเข้าไปเนี่ยครับ อาจจะมีเราต้องหาแบบจุดขยับจุดถ่วงดีๆเนาะ ไม่งั้นมันอาจจะหล่นฟุบได้นะครับ ส่วนปีกก็ใหญ่มากครับ ยอมรับเลยว่าสุดยอดมากจริงๆนะฮะ แล้วทั้งหมดนี้นะครับ ในส่วนของส่วนต่างๆไม่ว่าจะเป็นหางปีกหรือหัวมังกรที่ผ่านมาเนี่ย เราก็จะสามารถนำไปใส่รวมกันกับร่างเฟรม Dragon Style นะครับ ก็คือเอาหางเอาปีกไปใส่รวมกัน ก็จะกลายเป็นร่าง All Dragon Style นะครับ ซึ่งใครอยากจะได้ร่างนี้นะครับ ใครอยากจะประกอบร่างเป็นร่าง All Dragon Style เราก็ต้องซื้อแม่งให้ครบ4สีนี่นะฮะ ซึ่ง แต่ละสีก็ราคาพอได้อยู่นะฮะ โอเคนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดนะฮะ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ในเรื่องของข่าวสารนะครับ เว็บบอร์ด Mod X Toy นะครับเพจ Figuart Lover Thailand นะครับ เพจ Toy Lover Thailand นะครับ แล้วก็ฉากหลังนะครับ ทะเลสวยๆนะครับ แล้วก็เสืออีกหนึ่งตัวนะครับนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ HD Green Studio นะครับ แล้วก็ Best Green Screen Channel นะครับ เป็น Channel YouTube นะครับ ซึ่ง footage ต่างๆนะครับ ที่เห็นไม่ว่าจะเป็นทะเลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสือตัวนี้นะฮะ ก็มาจากทั้งสองท่านนี้เลยนะครับ ต้องขอขอบคุณเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แต่เสืออะไรวะ มานั่งทะเล <laughs> <laughs> ตัวนี้ผมได้มาจากร้าน Casey Toy นะครับ นะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับร้าน PPM Collector Toy นะครับที่สนับสนุนให้รายการเรามาตั้งแต่เทปแรกเลยนะครับต้องขอขอบคุณนะครับที่กล่าวมาทั้งหมดเลยนะครับก็ในเรื่องของข่าวสารไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของข่าวสารนี่แหละแล้วก็สุดท้ายต้องขอขอบคุณนะครับคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับที่เข้ามาดูเข้ามาชมกันเลยนะครับ สำหรับสัปดาห์หน้าแน่นอนเลยนะครับว่าต้องเป็น Wizard Land Dragon แน่นอนนะครับแต่ว่าเราจะมีการประกอบนะครับ ทั้งหมดเลยเนี่ย All Dragon เนี่ยเป็นเทปเดียวเลยนะครับจะเป็นยังไงก็ต้องขอติดตามในตอนหน้าแล้วกันนะครับสำหรับสัปดาห์นี้สำหรับคลิปนี้นะครับก็คงต้องขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ